สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง JB Bike นะครับวันนี้เราจะมา ยกท้ายนะฮะยกท้ายเองนะ นี่ตัวยกท้าย ที่เราสั่งมานะครับ นี่เลยจาก พี่คนหนึ่งในกลุ่มนะฮะขาย สามารถยกได้ตั้งแต่1นิ้วถึง2นิ้วนะฮะ1 1.5 แล้วก็2นิ้ว ดูขนาดเหล็กนะฮะ แข็งแรงแบบโคตร โคตรแข็งแรงเลยเนี่ยอ่ะ อันนี้เราก็ มางมๆกันตั้งนานนะฮะค่อนข้างจะยกยากนะสำหรับแบบยกคนเดียวครั้งแรกเนี่ยฮะ <laughs> พอดีว่าของผมมีครอบสวิงอาร์มด้วยกันเลย นี่นะผมก็ได้ถอดน็อตมาแล้ว2ตัวนี้เนาะ อันนี้ก็ถอดท่อมา <laughs> กันติดนะฮะตอนแรกโอ้ ต้องไปซื้อประแจเพิ่มนะฮะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้เลยก็คือนี่ครับตัวนี้เลย มาประแจแหวนนะฮะเบอร์17กับบล็อกนะฮะบล็อกไม่มีก็ประแจแหวนก็ได้เบอร์17กับเบอร์14นะฮะเอาไว้ขัน นะฮะ17กับ14เป็นประแจแหวนแค่2ตัวพอ มานี้เดี๋ยวเราจะไป ทำกันนะคือตอนนี้เราได้แกะน็อตออกมาแล้วนะ นี่เลย น็อตตัว เขาเรียกว่าตัวยกนะฮะเดี๋ยวก็จะเอาตัวเนี้ย เอาตัวนี้นะครับใส่แทนไปนะอันนี้ผมจะยก2นิ้วนะ โดยส่วนสูงผมอยู่ที่178นะครับ เราจะมาลองยกว่า พอเรายก2นิ้วแล้วคือหน้าผมโหลดนิ้วนึงด้วย เดี๋ยวพอเรายก2นิ้วแล้วจะเป็นไงนะ โอเคเดี๋ยว ขอทำก่อนเดี๋ยวตัดไปตอนใส่นะครับผม โอเค
Few moments later.